น้องวันใหม่โชว์ร้องเพลงเสียงเพราะมากเฮียเฮียร่วมวงด้วยช็อตนี้สงสารน้องเลย ยกให้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อารมณ์ดีสุดๆสำหรับบ้านฉัตรบริรักษ์ที่นำทีมโดยบอยปกรณ์ หน่องธนา พัฒและน้องวันใหม่อีกทั้งจะมีโมเมนต์ขำๆมาเสิร์ฟให้ได้อมยิ้มตามกันอยู่เสมอ ล่าสุดหน่องธนาก็ได้เผยคลิปขณะที่น้องวันใหม่โชว์ skill การร้องเพลง I'm OK Not OK ของ บี เจ ดี พี ดี and Billkin ซึ่งต้องขอปรบมือให้รัวๆจากเสียงเพราะๆของหนูน้อยคนนี้ แต่ดูเหมือนน้องใหม่จะถูกช็อต feel สุดๆ เมื่อเฮียเฮียทั้งสามคนบอย หน่อยพัดของร่วมวงการร้องเพลงด้วย โดยทางหน่องธนาได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า บ้านอยู่ข้างๆ อาร์ เอส ตั้งแต่เด็กๆโชคดีไปนะที่แมวมองไม่ได้มาเจอไม่งั้นฟางเฟแก้วก็ฟางเฟแก้วเหอะ จากนั้นหน่องยังพิมพ์ในคอมเมนต์แซวน้องวันใหม่ด้วยว่า วันใหม่ใหม่ใหม่เศร้ามากหรือเปล่าที่อยู่ตรงนั้น งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แอบสงสารน้องวันใหม่กันอย่างรัวๆ เอ็นดูน้องวันใหม่มากค่ะ อดทนนะลูกเดี๋ยวเฮียเฮียก็โต วันใหม่ดูแลเฮียใจสุดๆ สายตาและสีหน้าของวันใหม่นั้น อดทนนะลูก สงสารวันใหม่ที่คุณแม่บอกให้ดูแลเฮียเฮียวันใหม่ดูแลจริงๆ โอเคเข้าใจละที่แม่ฝากเฮียเฮียไว้กับวันใหม่ โชคดีนะคะที่เฟฟางแก้วได้เดบิวต์ซะก่อน